ครับก็สวัสดีครับมื้อนี้นะครับกับพ่อกับช่องอะตอมงัวซิ่งนะครับ มื้อนี้นะครับผมมาอยู่ตลาดบ้านดอกไม้นะครับเป็นตลาด งัวตลาดโคกระบือนะครับตลาดชุมชนนะครับบ้านดอกไม้ อำเภอสุวรรณภูมินะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มื้อนี้นะครับ งัวกะ หลายเติบนะครับซ้ำนี่นะครับถือว่าหลายเติบอยู่นะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ซื้องัวซื้อควายนะครับ ในโซนอาสมาศร้อยเอ็ดนะครับ บ่มีรถนะครับเคลื่อนย้ายนะครับสามารถติดต่อผมได้โดยตรงนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ สี่นะครับห้อยทุยนะครับ สำหรับผู้ ได้รับชมนะครับคลิปนี้นะครับผู้ที่ว่าท่านหูจักกันนะครับฝากแน่ด้วยครับติดไอ้กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมนำแน่นะครับเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆนะครับ มื้อนี้นะครับผมจะพาลงไปเบิ่งราคางัวนะครับ ตลาดนะครับที่เป็นตลาดน้อยนะครับราคาจะแพงซ้ำตลาดใหญ่บ่นะครับเดี๋ยวผมพาลงไปเบิ่งนะครับ ครับนะครับงัวตัวแรกนะครับที่ผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับเป็นงัวเป็นตะเลี่ยงนะครับ ตัวนี้เป็นแม่ท้องนะครับเพิ่นรับประกันท้องให้นะครับตรวจไปไอ้
ตัวตัว
อ่าตรวจท้องเรียบร้อยนะครับ
ก็จมตัวนี้
สมสติงเล่นะครับ จักเดือนได้
เดือนที่เดือนสามเดือนน้อย
อ๋อสามเดือนน้อยๆนะครับ ตัวนี้คือบ่ต้องห่วงนะครับคือประกันท้องนะครับถ้าพี่น้องบ่มั่นใจนะครับสามารถตรวจได้อีกนะครับบ่บ่ได้คัดของนะครับ
เอาแผนมาเลย
ครับเอาหมอมาตรวจเอาก็ได้นะครับ
หายไปตัวนึงให้
งามนะครับตัวนี้ครับพี่น้องถ้าผู้ใดนะครับหางัวเลี้ยงนะครับแต่งัวงัวกลางๆประมาณนี้จะเลี้ยงง่ายนะครับ เป็นงัวเลี้ยงง่ายครับบ่บ่บ่น้อยนะครับแต่กับบ่ใหญ่จนเกินไปนะครับเป็นงัวกลางนะครับ เครื่องกะกะติดแน่นะครับติดเครื่องนะครับเป็นงัวโบดอยู่นะครับ กับหีดำนะครับขอบหูดำนิดหน่อยนะครับ คอขากระดำนะครับ เงาหางดีครับนี่ครับ
แม่กระสมเรา
เสียหลังดีครับจอมขวัญจับดีนะครับงัวตัวนี้ครับถือตามลักษณะนะครับ สามารถที่จะเป็นแม่พันธุ์ได้นะครับงัวแม่นี้นะครับ
พอพัดรอพอพัด
ยืนงามครับเล็บกระงามครับงัวตัวนี้เล็บงามเล็บดีนะครับ ครับ ลูกจักโตเหรอครับ
ว่าลูกตัวสอง
อ่าลูกตัวสองค่าทองนะครับ อ่าตัวนี้เปิดไปยักบาทครับ
อาหาครับ
หาหมื่นห้าพันบาทนะครับเป็นตะเลี่ยงนะครับงัวตัวนี้นะครับหาหมื่นห้าพันนะครับสีแดงดีนะครับ หน้าตาดีนะครับ อ่าถ้าพี่น้องมักนะครับก็ จังล่องติดติดต่อเพิ่นเบิ่งนะครับเดี๋ยวอีกตัวนึงนะครับ เป็นแม่ลูกป่ะพอ แม่กับลูกนะครับ ตัวนี้ลูกผูนะครับ เป็นลูกผู้นะครับ จักบาทครับลูกผู้ สี่หมื่นห้าพันนะครับตัวนี้ ออกสี่หมื่นห้าพันนะครับตัวนี้เป็นงัวไทยกลางนะครับ เอ่อ ลูกจักโตเหรอพ่อ
ลูกสองสามตัวสามตัว
ลูกสามโตนะครับ หน้าตาดีนะครับ ครับผม ให้ให้ลูกดีอยู่ครับแต่ว่าลูกเคยเป็นลำปีนะครับตัวนี้นะครับ
หายไปแล้วละ
หายแล้วนะครับ ครับลูกหน้าตาดีครับเกินเกินแม่อยู่นะครับถือว่าเกินแม่อยู่ นะครับ อ่าถ้าพี่น้องเพิ่นสนใจนะครับอ่าติดต่ออีพอเพิ่นได้นะครับไอ้ทั้งสองตัวทั้งแม่ท้องแล้วก็แม่ลูกนะครับติดต่อเบอร์ได้พอ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์สี่เจ็ดเจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ดเจ็ดพอยังครับ
ตัวยง
พอย่งนะครับ
ราศี
อยู่ราศีนะครับไปเบิ้งอยู่หน้าคอกก็ได้นะครับโทรถามอีพอเอานะครับ เพิ่นก็มีรถรับส่งคือกันแม่นบ่ครับ
นี่
ครับคันบ่มีก็เอิ้นผมได้นะครับ รับส่งให้ก็ได้นะครับบ่มีปัญหานะครับขอบคุณครับ ครับอ่ามื้อนี้นะครับ ครับตัวนี้นะครับเป็นงัวงามนะครับงัวสาวนะครับงามนะครับงามสีดีนะครับหน้าตาดีนะครับงัวสาวนะครับเป็นทับแล้วนะครับได้ประมาณสิบ สิบกว่ามือนะครับคันผู้ใดหาไปเฮ็ดแม่บอกนะครับ อ่า งัวตัวนี้นะครับจะราคาน่าจะอยู่ใต้แสนนะครับเดี๋ยวผมสิไปถามเจ้าของเพิ่นเบิ่งนะครับ บาทจักบาทนะครับจะคือผมขึ้นบอนะครับ สีดีครับดีดีครับงามนะครับนี่ครับจัดอยู่ในกลุ่มงัวงามระดับ ประกวดได้นะครับรุ่นนี้นะครับ แม่เบิ่งตัวหน่อยนะครับเขาไก่จะตัวใหญ่นะครับงัวตัวนี้นะครับถ่ายดีนะครับ ผมจะว่าพยายามแต่เน้นไอ้ ถ่ายเร็วนะครับผมจะให้เบิ่ง ละเอียดนะครับ ความละเอียดของงัวนะครับตัวนี้นะครับจะหางดีนะครับหีดีนะครับนมซีนะครับ ลูก เดี๋ยวลูกพ่อใดเดี๋ยวผมไปถามเบิ่งนะครับ ลูกพ่อใดครับ
บ่หูพอมันนี่
อืมบ่หูพอเนาะ
พอมันมากพอมันมากบอกกันตรงๆเลย
ก็ ข่าวๆเอาโหลดนะครับเป็นแม่นสิว่าพอดีปานใดขันโตว่างามก็บ่บ่บ่น่าเชื่อถือคือเก่านะครับแต่ว่าตอนนี้โตงามนะครับพอใดเพิ่นบ่หูนะครับ ซึ่งพอใดไปครับ
ได้สามหนึ่งไว้ครับ
ทับ เค เอฟ สามหนึ่งครับจักบาทพอ ราคา เปิดไว้จักบาทครับ
เปิดไปเก้าสิบสามครับ
เปิดไว้เก้าหมื่นสามนะครับบ่พ่อแสนนะครับพ่อเลี้ยงนะครับมั่วแต่ผู้ใดหาเห็ดแม่บอกนะครับ สำหรับพี่น้องผู้เปิดฟาร์มใหม่นะครับพ่ออยากคอกว่างนะครับอยากเอาไปเป็นงัว งัวคอกงัวรักนะครับเฮ็ดได้นะครับงัวแม่นี่นะครับงามนะครับ ไล่หนาดีนะครับ ควันกับจับดีนะครับหน้าตาดีนะครับ ไอ้ถ้าพี่น้องมักนะครับโทรมาเบอร์ใดพอ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าสองแปด
เก้าสองแปด
หนึ่งเก้าสามสามครับ
หนึ่งเก้าสามสามพอยังครับ
สมานครับ
พอสมานมาแต่ทางใดพอ
สว่างพ้นไส้ครับ
มาแต่สว่างโพนไส้เนาะขันผู้ใดมักนะครับไปเบิ้งน้ำเพิ่นอยู่หน้าคอกเลยก็ได้นะครับเพราะว่า ตลาดนี่เลิกแล้วนะครับก็สิอยู่ได้ประมาณเที่ยงนะครับ ก็พี่น้องโทรหาเพิ่นนะครับเพิ่นมี
อันนี้ล่อล่อผ่านรอบครับ
อ่าเพิ่นรอผ่านรอบเสื่องได้จักมื้อก็พอ สิบห้ามื้อบ่
เสื้อรางวัลที่สองที่สิบสองหาที่หามือ
ประมาณสิบห้ามื้อเนาะนะครับ
ก็อีกสองสามมือก็คงถึงมือผล
ก็รอ รออีกสองสามมื้อนะครับปกติว่าถ้าถ้ายี่สิบเอ็ดมื้อก็ก็ติดนะครับ
กับตีไว้ยี่สิบมือมันขึ้นรอบแรกสิบแปดมือ
ยี่สิบมื้อยี่สิบเอ็ดมื้อนะครับ ครับ ก็ถือว่าผ่านรอบ
เรามาขึ้นรอบสองในจังเซิง
ครับผม
เปิดเก้าสิบสามครับ
เดี๋ยวถ้าพี่น้องมักก็ติดต่อเพิ่นเบิ่งเด้อนะครับ งามนะครับงามอีดีครับงัวตัวนี้งามกว่าในกล่องนะครับ ครับบัดนี้มาเบิ่งแม่ม่านนะครับ แม่ม่านแม่นี่นะครับสูงประมาณร้อยสี่หานะครับ เป็นสีบักตาลนะครับสีสีบักตาลสุกนะครับ สีแดงแดงดำดำนะครับสีดำออกแดงนะครับ ตัวนี้ท้องประมาณหกเดือนกว่านะครับตรวจแล้วนะครับ รับประกันท้องให้นะครับตัวนี้เป็นเป็นงัวผมเองนะครับ อ่าตัวนี้เปิดอยู่หาหมื่นหาพันนะครับ ให้ลูกงามทุกตัวครับงัวตัวนี้นะครับงัวลูกคอกนะครับ ถ้าพี่น้องมักนะครับยินดีแบ่งปันนะครับ ถ้า ถ้าพี่น้องมักนำกันนะครับไอ้โทรมาต่อรองได้นะครับงัวตัวนี้นะครับเป็นงัวลูกคอกนะครับ สูงครับสูงใหญ่ดีนะครับ เปิดหาหมื่นหานะครับตัวนี้นะครับ เหลี่ยมงามนะครับตัวนี้เหลี่ยมต้นเหลี่ยมโตก็ดีนะครับ ได้ลูกมาแล้วสองตัวนะครับตัวแรกตัวเมียนะครับตัวสองตัวผู้นะครับ ตัวอยู่ในท้องนะครับกับบ่ฮู้ว่าสิเป็นตัวผู้ตัวแม่นะครับ ถ่ายดีนะครับ แต่พี่น้องมักโทรมาหาผมโดยตรงเลยก็ได้นะครับศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ สี่นะครับเบอร์นี้นะครับ ยินดีนะครับงัวแม่นี้ครับเลี้ยงไว้โดนแล้วนะครับตั้งแต่ม่านหน่อยๆนะครับจนจนจนท้องใหญ่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นแม่ท้องนะครับ รับการตำหนิให้ทุกอย่างนะครับ ติดต่อผมได้นะครับขันขันมักนะครับศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ สี่นะครับ ครับพี่น้องมาเบิ่งพอพันธุ์นะครับ พอพันธุ์ใหญ่นะครับสูงนะครับตัวนี้ สูงร้อยห้าสิบกว่านะครับ พอพันธุ์นะครับนี่ลูกลูกตัวใดครับพอพันธุ์
เจ็บสามหนึ่งครับ
ลูก เค เอฟ สามสิบเอ็ดนะครับ
ของแท้เลย
ซึ่งเป็นแล้วนะครับซึ่ง
ร้อยร้อยห้าตัวแล้วละ
ซึ่งได้ร้อยห้าตัวแล้วนะครับ
โอ้เจ้าเจ้าของมันไปขาย
ใหญ่นะครับผู้ใดหาอยู่นะพอพันคุ้มพอพันคุ้มฝูงนะครับ ตัวนี้นะครับเอาได้เลยนะครับ
ยังไงถอยนั่งอยู่
หำเพียงนะครับ หำดำหำเพียงนะครับหำดีนะครับตัวนี้ลักษณะ ลักษณะดีนะครับ แต่เสื่องเก่งบ่เก่งนั่นนะครับก็ก็อยู่ที่ผู้เลี้ยงนำนะครับส่วนหนึ่งนะครับกับฝึกเอานำนะครับนิสัยงัวอีกก็ส่วนหนึ่งนะครับ เอ่อเดี๋ยวผมไปถามราคาให้นะครับ จักบาทพอราคา
เจ็ดสิบห้าครับจาก
เจ็ดหมื่นห้าคันคันพี่น้องมักโทรมาเบอร์ใดพอ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
แปดสองสอง
แปดสองสอง
เก้าสามเจ็ดหก
เก้าสามเจ็ดหกเนาะมาจากราศีเนาะครับ
ครับ ขอพันรับการเซิร์
รับประกันเสื่องได้นะครับไปเบิ้งอยู่หน้าคอกเพิ่นโหลดก็ได้ครับให้เพิ่นเสื่องให้เบิ้งโหลดก็ได้นะครับ หน้าตาดีนะครับเท่าไหร่ก่อนครับจักบาท
เจ็ดสิบห้าครับจาก
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับ
ต่อรองกันได้อยู่
ครับผมเจ็ดหมื่นห้าพันบาท
แบ่งให้พี่น้องผู้ทำงานนำไป
อ๋อ มื่อนี้นะครับผมก็ได้ถ่าย คลิป สวยแน่จังน้อยนะครับงัวบางตัวเพิ่นก็ขายนะครับมีการเปลี่ยนมือกันไปแล้วนะครับ อ่าก็ขึ้นรถขึ้นล่าไปแน่แล้วก็มีนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็ บ่มีหยังหลายนะครับก็ขอจากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ไปก่อนนะครับ ก็ฝากแน่ด้วยครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ติดตามช่องอะตอมวัวซิ่งให้แน่นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอสวัสดีครับ